วิธีที่เราจะปรับเนื้อกาวนะครับ ให้ อยู่บนลูกกลิ้งมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสองตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ตัวบนนี่จะเป็นลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นลูกกลิ้งของด้านหน้า เดี๋ยวเราจะลองสังเกตง่ายๆ อันนี้ก็มีเนื้อกาวอยู่บนลูกกลิ้ง เดี๋ยวผมจะ ให้กาวออกน้อยนะครับ เพื่อที่ถ้ากาวออกน้อยเนี่ยเราจะรู้ได้ไง เราก็จะเห็นเห็น texture ของลูกกลิ้งนะครับ โดยที่เราก็หมุนหมุนแบบปิดน้ำนะครับ หมุนแบบก๊อกน้ำที่เราปิดน้ำ เห็นไหมครับ พอหมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็น texture ของลูกกลิ้ง นั่นก็แสดงว่าเนื้อกาวเนี่ยก็คือน้อย อันนี้น้อยแล้วอันนี้น้อยไปนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้มีกาว นะครับ เราก็คลายตัวที่เรา ปรับเมื่อกี้ครับ เราก็คลายออก เห็นไหมครับ มันจะจะเริ่มขาวเริ่ม ทึบ ไม่เห็น texture ของลูกกลิ้งแล้ว อันนี้ก็คือมีเนื้อกาวอยู่ นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวด้านบนก็จะเป็นลูกกลิ้งของด้านด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นลูกกลิ้งด้านหน้าที่สัมผัสกับชิ้นงานเรานะครับ ส่วนลูกกลิ้งด้านหลังจะสัมผัสกับตัวเอดนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะสัมผัสกับเอดนะครับ